ลูกตัวเมียค่ะ ลูกสาวหัวโล้นธรรมชาติ โอ้ยพี่หมูหันแม่สมอสะอ่อนงัวคู่นี่งามกว่าหมูมือนี่ค่ะอ้วนเต็มดีทั้งแม่ทั้งลูกทั้งลูกสาวเพิ่นค่ะ
เนื้อหนังดีเนาะ
จ้ะแต่ว่าแม่ท้องว่างเด้อค่ะ เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียจัง ป่านชะนี้คงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา มาอยู่อ้าวสวัสดีจ้าพี่หมูหัน
เจ๋คุณแม่
จ้าเหอ <laughs> สวัสดีพี่หมูหันแล้วก็สวัสดี FC ช่องพี่หมูหันแล้วก็ FC บสมอทุกผู้ทุกคนจ้าพี่น้องกา
คุณแม่มันนี่เป็นอันโจโฉครับมันนี่
บอยพี่น้อง
กวนอู
เดี๋ยวนี้มันมีรายการอันหมอลำไอดอลแหม
บอ
ถ้าจะได้ไปน้ำเพลินซะเด้พี่น้อง
ไปบอ
อยากเป็นหมอลำอยู่ได้หว่า
เอาจริงหมูหันนั่น
อยากสานต่ออาชีพคุณแม่อยู่เจ้าของหางเสียงบ่มวนนะพี่น้องไปเป็นตัวตลกคือสิบ่ได้อยู่ตีพี่หมูหัน
ไอ้ส่งค่าน้ำมัน
เขาสมัครไว้แล้วบ่ไงเนาะ
ได้เดี๋ยวไอไปเป็นนั่นที่ไอจะไปเป็นนั่นเอาสิเปลี่ยนเขาไหม
ให้พี่หมูหันเป็นที่ปรึกษาจี
ได้เอาแมวน้องย่อไปน้ำ
ผู้จัดการส่วนตัว
เอาเขาก็ไปสองคนต่อ
จ้า
แม่นี่เขาผู้แรกเขาผู้สองไงต่อ
เอาไปจังสันที่ห้องหาข้อมูลพี่หมูหันกามื้อนี้แม่สมอกับมีง่วงแม่พี่น้องเขาเบิ่งมากไม้หลายตัวค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ
ท่านได้ไปใส่มาใส่อยู่เฮียออกแล้ว
หมอลำไอดอล
จ้าหมอลำไอดอลกำลังมาแรงกระแสกำลังมาแรงมีวงอย่างไรปฐมบันเทิงศิลป์ระเบียบวาทศิลป์บอยศิริชัยแล้วกัน
นกสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงสี่วงพี่น้องค่ะแต่นี่มีแต่ผู้เสียงดีๆเข้าไปประกวดเข้าไปออดิชั่นเข้าไปเลือกเขาทีมโอ้ยจะเป็นเบิงดีมาสมอเบิงจุ่มมือค่ะ
เต้
สิไปได้ว่าบูข้างว่าคือเก่านั่นแหละพี่น้อง
<laughs> เอาปะมื่อนี่ไปเบิ่งงวดตัวแรกครับคุณแม่
จ้ะ เอาตัวแรก
เอาตัวแรกแห้งหมานเอา
เขาสิทายเนี่ยโฮมคือบ่โฮมพี่หมูหัน เอาทายพี่น้องเขาเบิ่งรถไอ้
เอานักแดดกันเลยเอา
จ้ะอยู่ตามธรรมชาติมันน่ะล่ะเอา
ธรรมชาติเขาเลยเนาะ
จ้าแม่ลูกตัวแม่จ้า
แม่ลูกลูกตัวแม่
อีหาดาวไล่บ่ไปใส่มาใส่เป็น
มีคนจะได้ดาวร้ายได้พิมพ์เสือพร้อม
มีพิมพ์ซื้อมาเพิ่นกับบ่โทรมากินยาดีดีมื้อนี้เอางัวเอามาลามพี่น้องเขาเบิ่ง
ครับ
เป็นจังไดงัวค่ะว่ามันจอยมันก็กินยาดีอยู่พี่น้องค่ะ
ครับ
มันจอยย้อนขาดการดูแลซื่อๆค่ะ
ครับ อันตัวนี้แม่ดาวลายกับลูกของเขา
แม่ดาวลายกับลูกสาวค่ะ
เอาจังสี่แมวสมอแม่นี่สูงเท่าไรครับ
จ้ะ สูง138ถึง140ค่ะพี่หมูหันหัวลูกตัวแรกค่ะ
อันนี้ลูกเขาเนาะ
จ้ะลูกสาวค่ะโบดหัวโล้นค่ะเบิ่งแม่เพิ่นกินยาดีพี่หมูหันเออไปถือกยาอ้วนขึ้นมาคือที่เป็นตาเบิ่งค่ะ
ครับเลี้ยงว่าจอยมันอ้วนนี่ก็เลี้ยงว่าอ้วนนี่มันจอย
แมนค่ะ
เอาแม่ลูกคู่นี้ประเดิม
ประเดิมหมายเลขหนึ่งเอาสิคลิปนี้คือเอาตาทุนไปเลยให้พี่น้องเขาเอาไปเลี้ยง 25,000 บาท
25,000 บาท
จ้ะให้พี่น้องเขาเอาไปเลี้ยงเลย
ให้ไปเลย
ให้ไปเลย
เอา พี่น้อง 25,000 บาท
จ้ะ จ้ะ
เนี่ยสมมติโลแล้ว เอาแต่ทุนคืน
จ้ะ
เอาพี่น้องครับ 20,000
คันขายสุดนี่เบิร์ดเฮาสิไปหมอลำไอดอลซะดอกเนาะอ้ายเนาะ
เอาจังสี่แมวสมอ
จ้ะ
สมัคร ไอเป็นสปอนเซอร์
โอเคค่ะขอบคุณสปอนเซอร์นะคะ
ไปสองคนนะคะ เอาโอเคป่ะ
จ้ะ
เบอร์2
เอาเบอร์สองเบอร์สอง
เดี๋ยวสีลางานลวงหนาเลยดิ
โอเคจ้ะพี่หมูหัน
บอกไอ้ลวงหนาเด้อ เดี๋ยวจะเป็นผู้จัดการส่วนตัวให้
หมายเลขสองเอาพี่หมูหันมาพี่ หมายเลขสอง มาพี่หมูหันมาเอาแม่ลูกตัวผู้พี่
เต้ เอาพี่น้องครับวัน้นี้
โอ ยเฮียออก
แม่ลูกลูกตัวผู้
แม่ลูกลูกตัวผู้จ้าพี่หมูหันนี่
ครับ
กินยาดีเบิดคู่โตค่ะ
ไอ้ลูกเขาจะเดินนะครับคุณผู้ชมสิ
ลูกเขาได้5 เดือนจ้าพี่หมูหันแม่ท้อง3 เดือนได้บัดนี้
วันนี้แม่ลูกลูกตัวผู้แม่ท้อง3 เดือน
แม่นจ้า เป็นจังได
ตัวใหญ่ครับอยู่เนาะครับ
ใหญ่คักจ้าสูง136ค่ะแม่เพิ่น
สูง136 เนาะ
เพิ่นมันกินหญ้าที่ละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าดังแม่เพิ่นเสียกกินดังเด้อจ้าแต่ว่าหาบุ้ยปัญหาแล้วพี่น้องบ่กินหญ้าปวดอยู่
เอาคุณแม่ร้องกันยกหนาเขาเบิ่งเนี่ย
แม่ลูกตัวผู้แม่ท้อง3 เดือนจ้า
เพราะว่าบ่แม่นดอกกันหันห้าอายกข้างคุณมันสิอัน นั่นนะพี่น้องเบิ่งตัวบักงามนึงพี่น้องนะครับ
นี่จ้ะ เอ้ยมือน่ะมันบ่เป็นตาเบิ่งจ้ะมันฝนตกฝนลงมาฝน
อันถึงฝนตกถึงโทรศัพท์ไอ้สีจืดไม่ได้ใช้น้ำปลานะครับ
จ้า เอาเบิ่งเปียงพี่น้องครับอันนี้เป็นชุด2ได้3ได้จ้าหมายเลข2นี่
2ใน3
จ้าอีนั่งดังวือกับลูกไส้ค่ะกินยาเก่งบ่เก่งให้พี่น้องเขาเบิ่งเอาบ่อยากย่องงัวเจ้าของดอกพี่หมูหัน
เจ้าบ่าวครับ เบอร์2เจ้าบ่าวครับคุณแม่
เบอร์2เปิดไว้ 34,000 บาทจ้ะ
34,000 บาท
จ้ะเป็นชุดซื้อ2ได้3จ้ะพี่หมูหัน
ซื้อ2ใน3
จ้า
หันไม่ได้ขายรอบนี้ที่วางในหรอกว่าง่วงงามก็ดอก
จ้าบ่ขายรอบนี้ก็เช่าขายแต่ละบัด
<laughs> แม่ลูกลูกตัวผู้แม่แล้ว3
เอา
เดือน
จ้า
นะพี่น้องครับตัวนี้ ซื้อ2 ใน3
แม่ ท้องได้3เอาหมายเลข3
ครับงามที่พี่น้องครับตัวนี้
จ้าเอาหมายเลข3แม่ท้อง3 เดือน
หมายเลข
จ้า
3แม่ท้อง3 เดือน
มาที่แรกกับบ่มีตำหนิดอกพี่หมูหันเอ้ยเลี้ยงมา3 มือขามายับตอนออกโตตอนตื่นนอน
เต้
ขายับค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ย่างปกติพี่หมูหันแต่ว่าย่างมือเศร้าเพื่อนห่างขายับ
แสดงว่า
เพื่อนก็ย่างทวนๆอยู่
บอกไงว่ามันเพิ่งออกฤทธิ์
แมนค่ะจัก
ยามเพิ่งหมดฤทธิ์
กะสียับค่อยๆพี่หมูหันมันบ่ได้แสดงอาการหลายจ้ะแต่ว่าอันนี้แม่สมอแกงขอคนรับได้ค่ะแม่ท้อง3 เดือนพี่น้องค่ะ
แม่ท้อง 3 เดือน
หูเชื่องเบื้องสีเบื้องสันโหลดพี่น้องเอ้ยบุ
เกือบแม่นได้ขายไปก่อน
ตำหนิขายับนะคะ จ้ะบ่ขายแม่นขายไปก่อนกันกลับไปเคลียร์เป็นลูกค้าคือเก่าแต่ลูกค้าพลังคนขันว่ายับค่อยๆเพิ่นกับบ่เอาคืนได้พี่หวัน
สิได้เสียคัน แม่นปะครับ
เฮาก็ลดน้ำใจลงให้เพิ่นอีกเพิ่นก็ว่าโอ้ยซ้ำนี่ราคาซ้ำนี่นึงก็เลี้ยงโลด
ครับ คือ
เอาหมายเลข3จ้า
ราคา
ราคา 25,000 บาทจ้ะ
25,000 บาท
จ้ะ
ท้องกี่เดือนนะครับ
ท้อง3 เดือนจ้ะ
ท้อง3 เดือน
จ้ะ
ขายับข้างซ้ายหรือข้างขวา
ขายับอัน ว่ามันยับทั้งสองขาละหังยับบ่แห้งพี่หมูหันยับตะย่ำลุกขึ้นมาซื่อๆนี่ก็ย่างดีๆอยู่บ่ทกบ่ยับบ่ยัง
เอานะครับน่าจะเป็นข้างขวา
จ้ะ
นะครับประมาณนั้นเอาโอเคมาตัวต่อไปครับคุณแม่
จ้ะ โอ้ยตัวต่อไปแม่กับลูกคืออยู่คนละที่คนละแดน เบิ่งเปียงไทยพี่น้องเขาเบิ่งแหน่งัวแม่สมอเล็บหญ้าดีบ่พี่หมูหันเอ้ย
เล็มหยาดีครับครับ
จ้างัวมันจอยมันจอยย้อนมันขาดการดูแลซื่อๆพี่หมูหัน
ครับ
อีนี่คนกระถามสองสามคนอยู่ห่างบ่มีผู้ใดเอา
มันจะได้ถึงเวลาของเขา
จ้า
ตอนนี้สี
ว่าหันหมายเลข3บันนี้หมายเลข4จ้าพี่หมูหัน
ตัวนี้สีแดงเข้มกว่านี้เนาะ
แดงเข้มค่ะแล้วเป็นงัวลูกแรกความจ้าพี่จ้าพี่หมูหันลูกไส้เพิ่น
แม่ลูก
แม่ลูกลูกตัวผู้จ้า
ลูกตัวผู้
ลูกไส้KF68จ้าพี่หมูหัน
เอาพี่น้องครับเบิ้งเด้อ แม่ลูกลูกตัวผู้ลูกเขาหนังหนาที่พี่น้องครับ
จ้า หนังหนาแม่กับสีดีพี่หมูหันหู้เชื่องพร้อม
คือบอกไงว่าตัวนี้คือแม่ทรงลูกคักเลยที่พี่น้องครับ
ทรงลูกคักจ้ะ
เอาแต่ว่าบอกไงว่าแม่เขาสีเข้มคักแต่ว่าหัง
สีเข้มนี่แหละแม่เพื่อนนั่นมีปานขาวน้อยๆซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
แต่ผู้ละคนกับตีตีได้ตีกระเดียกระดอบภาษางัวราคาจำนี่นึงสันดอก
ครับเอาสิครับราคาเลยครับแม่ลูกคุณนี่
34,000 บาท
เอาสิเนาะ
จ้า
แม่ลูกลูกตัวผู้แม่ลูกแรกสีแดงเข้ม
จ้า จ้า
มีดังแค่อยู่ดังซื้อๆนะครับลูกกับเนื้อหนังดี
จ้า จ้า
34,000 บาท
34,000 บาทค่ะหมายเลข4
โอ้พี่น้องครับจะสีวางไหนเนาะราคากับพ่อฟัง
<laughs>
นะแล้วก็เขากับคันเหลืองมาให้แล้วเนาะ
จ้าคัดเลือกมาให้แล้วพี่น้องกินยาดีบ่ดีให้พี่น้องเบิ่งเอา
34,000 บาท
34,000 บาทจ้ะต่อได้จังน้อยนะคะทุกตัวที่เปิดคือต่อได้ไม่เยอะนะคะ
ครับ
จ้ะ
อ่ะโอเค
จ้ะ
ปะตัวต่อไปตัวไหนครับ
ตัวต่อไปเอาอีหลาไปหาลูก
อ่ะพี่น้องครับ
มือนี้บ่ได้ไล่ราคาได้อพี่น้องเด้อตัวใดอยู่ใกล้แม่สมอจับทายอย่างเดียว
ครับว่าเป็นหยังก็จะเบิ้งเรื่อยๆ
จ้ะ
แต่ว่ามันนี้มีแสงแดดก็สิพอใครอยู่ดอก
จ้ะ
พี่น้องจะได้เห็นสี อันนี้เป็นแม่ลูกตัวผู้นี่ไม่ใช่ตัวลูกตัวเมีย
อันไหนจ้ะพี่จ้าลูกมัน
บ่
โอ้ยเสียกับตีนง่วนเดี๋ยวจะเป็นมัน
<laughs>
เอาหมายเลข5จ้ะพี่หมูหัน
หมายเลข5
จ้า
เอาจังสี่ ลูกมันตัวไหน
ลูกมันตัวพี่จ้าเดี๋ยวไปไล่ก่อน
เอานะครับ แม่ลูกลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่แม่ท้อง6 เดือนจ้ะ
แม่ท้อง6 เดือน จริงๆแล้วพี่น้องครับผมก็ อัน
ของตีนของเสียกไปละ
แม่ลูกลูกตัวแม่
จ้ะ
ไปผมไปยังไปแล้วตัวใหญ่แล้วเหรอพี่น้องครับแม่ท้อง6 เดือน
แม่ท้อง 6 เดือนจ้ะ
ผสมตัวได้ไปเนาะครับว่าตัวนี้
ทับโตจ้า
ทับโตมาเนาะ
จ้า
กินหญ้าได้เก่งๆเชื่อง
กินเก่งทั้งแม่ทั้งลูกค่ะพี่หมูหัน
คือว่าไงว่าหานานงัวจากเข้าไปนี่มันกินหญ้าเก่งก็เลยพอมันบ่อ้วนมันก็อยากกินหลายๆพี่น้องครับตัวนี้
จ้า แมนค่ะ
ราคาเลยครับแม่ลูกคนนี้
ราคา 39,900 บาทจ้ะ
39,900 บาทพี่น้องครับ
เป็นชุดซื้อ2ได้3ได้จ้า
ซื้อ2ใน3แม่เขาท้องเดือนครับตัวนี้
แน่แน่มึงไปเด้อ
เอานะครับซื้อ2ใน3
จ้า
อ่ะโอเค ตัวไหนต่อครับคุณแม่
เอาอีขาวกับลูกจ้ะพี่หมูหัน
อ่ะอีขาวกับลูก ตัวต่อไป
ตัวต่อไปแม่ขาวกับลูกค่ะแม่ขาวนวล
แม่ขาวกับลูก
จ้ะแม่เพิ่นเป็นมีเลือดซาโลเล่ได้จ้ะพี่หมูหัน
เนาะตัวมันหมูเนาะ
จ้ะลูกสาวเก่งคักให้ลูกดีคักจ้ะ
ครับพี่น้องครับ
จ้ะ
อันนี้คือเป็นลูกผสมนะครับบามันมาเขาเรียกว่าเล่มั่น
จ้ะ เล่มั่นจ้ะ
คือ ลูกเขาตัวเมียนะครับเนื้อหนังดีครับพี่น้องครับอ้วนตันๆ
จ้ะ ลูกตัวแม่แม่กับแม่พี่หมูหันเออบ่มีหอดตำหนิจ้ะ
ครับวันนี้แม่เขาผสมไปครับตัวนี้
บ่จ้ะบ่ท้องว่างบอกว่าท้องว่างไปเลย
แต่ว่าลำตัวยาวของเนาะ
ลำตัวยาวแม่กับหูเชื่องค่ะ
เอาจังสี่ครับแม่ลูกตัวแรกเนาะที่นี่เนาะ
จ้ะลูกตัวแรกจ้ะ
ราคาอะไรครับแม่ลูกคุณนี่
35,000 บาทจ้ะพี่หมูหัน
35,000 บาท
จ้า
แม่ลูกลูกตัวแม่
จ้า
พี่น้องครับเนื้อหนังแตกครับพี่น้องครับตัวนี้
ตาลูกก็คุ้มค่าละพี่หมูหันเอ้ย
ครับแต่ว่าน้ำนมแม่มันดีครับเนาะวันนี้
จ้า
หมดแล้วยังครับคุณแม่
ไม่ค่ะเหลืออีกคู่หนึ่งค่ะ
เหลืออีกคู่หนึ่งเนาะ
โอ้อีกสองคู่ค่ะ
เอาพี่น้องครับแต่ว่าลำตัวยังครับตัวนี้นะครับบอกเลย35,000 บาท
จ้ะ มาลงมาหาแม่แล้วเร็ว
ไอ้ทดไล่ง้วมาให้หน่อยเร็ว อันนี้เป็นโค้งสุดท้ายเห็นไหมครับคุณแม่มาที่นี่
บัวจ้าพี่หวันมาทายโค้มพี่ก่อนก็ได้
โอเค เดี๋ยวใส่เลขขาก่อน เอา โคมต่อไปเป็นแม่ลูก
จ้าแม่ลูกลูกตัวแม่คือกันจ้าพี่หมูหัน
อันนี้แม่โฮโลให้เขาเรียบร้อยแล้ว
แม่เขาหัวโล้นค่ะ
โอ้
แม่เขาหัวโล้นค่ะลูกตัวแรกค่ะ
ลูกตัวแรกพร้อม
จ้าลูกสาวเพิ่น
แม่มันสูงแข็งว่าตัวนี้
ประมาณ143 144เนี่ยจ้ะพี่หมูหัน
ประมาณ143 144เนาะ
จ้า
เอาแหละพี่น้องเบื้องแหละพี่น้องครับแต่ว่าลูกลำตัวยาวของเนาะ
ลำตัวยาวตัวดีแต่ว่าลูกเป็นลำปีอยู่ปากตุ่มหนึ่งจ้ะแต่ว่าแตกแล้วล่ะพี่น้องกำลังเศร้าค่ะ
มีแค่ตุ้มเดียวบ่
มีตุ่มเดียวค่ะ
โอ้งานน้ำฝุ่นง้วนี่มันทีนี่เอาสิกับราคาเดียวกันไหมลูกคุณนี่
จ้ะ <laughs> ราคาเปิดไว้42,000 บาทจ้ะพี่หมูหัน
42,000 บาท
จ้ะให้เป็นงัวเฟรมใหญ่จ้ะ
ครับแม่ลูกลูกโตแม่
จ้ะลูกแรกค่ะ
ลูกโตแรกพี่น้องครับยางคักๆมันก็นะครับยางเบิ้งอยู่เนาะ
จ้ะ
นี่บอกเป็นตุ้ม
บ่ไข่บ่ป่วยพี่น้องเป็นลำปีอยู่ปากตุ้มหนึงอะพี่หมูหันซูมให้พี่น้องเขาเบิ่งอยู่ปากทางซ้ายนี่จ้ะ
ครับเห็นแล้วนะครับแต่ว่าบอเป็นถือว่ายังดอกพี่น้องครับนี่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 
จ้ะ เป็นมองเดียวนั่นแหละจ้ะตุ้มเดียวนั่นล่ะบ่แพร่ระบาดบ่ติดต่อหาตัวได้เหรอค่ะ
นะตุ้มเดียว โอเค เอา40,000เท่าไหร่นะ
42,000 บาทจ้ะ
โอเคนับแม่ทองว่างนะพี่น้องครับ 42,000บาท
จ้ะแม่นวลกับลูกค่ะอาคู่สุดท้ายค่ะพี่หมูหัน โอ้ยบ่สุดท้ายดอกเหลืออีกสองคู่อยู่
คู่สุดท้าย อีกสองคู่
จ้ะเอาทายเนี่ยนั่นอีน่าอ่ำค่าคือเก่าล่ะค่ะแผลแตกแผลเศร้าเบิดแล้ว
น้องอัมคา
จ้า แม่ลูกตัวเมียแม่ท้อง5 เดือนจ้ะเลี้ยงตาท้อง3 เดือนกว่าจนท้อง5 เดือนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปใส่มาใส่งัวคู่นี่
ครับว่าเป็นหยังแต่ว่ามันระบาดแล้วเนาะ
จ้ะ บ่ระบาดค่ะรับประกันให้ว่าสันแม่สมอบกล้ามาขายบ่สันบกล้าปล่อยงัวน้อยใส่กันเนาะพี่น้อง
ครับ
มันอยู่ในช่วงที่ไม่ระบาดแล้วค่ะ
ครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูก
คือลูกมันแตกหมดแล้วลูกตัวแม่แม่ท้อง5
ลูกตัวแม่
เดือนจ้ะ
แม่ท้องหาเดือนกับตัวไหนครับคุณแม่ตัวนี้
จ้ะ ทับโตค่ะ
ตัวนี้ทับโตมาเนาะ
บ่ต้องถามหาใบหาหลอดค่ะฟาร์มแม่สมอมาจากไหนขายจังสั่นพี่น้องค่ะ
ครับ
จ้ะ
เอาวันนี้ราคาแบบน้องอำค่าแบบว่าให้ค่าแล้วทีนี้
39,500 บาทจ้ะพี่หมูหัน
39,500 บาท
ชุดซื้อสองได้สามได้จ้ะ
ซื้อ2 ใน 3
จ้ะ
ว่าไงว่าแม่เอาสมอกับว่าการแล้วก็นี่เพราะว่ามันเขาเจ็บตัวหนักเนาะ
แมนค่ะมันขาดแล้วล่ะพี่น้องมันอยู่น้ำโดนแล้ว
เอานะครับ โอเคปะ
จ้ะเอาตัวสุดท้ายพี่หมูหันแม่โบดกับลูกสาวค่ะ
ตัว สุดท้าย
จ้ะ
แม่บัวกับลูกสาว
จ้าแม่ลูกตัวเมียค่ะลูกสาวหัวโล้นธรรมชาติโอ้ยพี่หมูหันแม่สมอสะอ่อนงัวคู่นี่งามกว่ามูมือนี่ค่ะอ้วนเต็มดีทั้งแม่ทั้งลูกทั้งลูกสาวคุณค่ะ
เนื้อหนังดีเนาะ
จ้าแต่ว่าแม่ท้องว่างเด้อค่ะ
โอ้ลูกกับเข้มบดเข้มเนาะ
ลูกโบดเข้มเลยค่ะพี่หมูหัน
บ่เป็นเลือดลอยเขาเจ้าที่มักคงสไตล์นี่
แมนค่ะแม่สมอก็คือมักว่าสิเอาไว้ถ้าเลี้ยงบ่งัวคู่นี่
ครับแม่นี่ลูกตัวของว่าตรงสิ
ต้องเปียง แม่ลูกตัวของตัวค่ะตัวนี้ตัวที่สองค่ะ
ตัวที่สองแม่ท้องว่างเนาะ
จ้ะท้องว่างค่ะเพิ่นว่าบ่ทันได้เซิงเพิ่นว่างสิล่ะ
ครับแต่ว่าให้ลูกเก่งครั้งเนาะ
จ้ะ ให้ลูกเก่งคักจ้ะพี่หมูหัน
ครับลูกจะเดินครับว่าตัวนี้
ลูกอายุ4 เดือนค่ะพี่หมูหัน
อ่ะราคาครับ
ราคา42,000 บาทจ้ะ
42,000 บาทคือ
จ้าเบิ่งเปียงตาสะอ่อนได้พี่หมูหัน
แม่กับโบดลูกกับโบด
โบดเข้มเลยให้ลูกเก่ง
โบดหอดทนเนื้อตาแข้งขากระดำ
แมนค่ะ ออกมาที่แรกเป็นสีแดง
ครับ
มันเลยมาถอดสีว่ามันใหญ่นั่นน่ะจ้ะ
มันสีเดถอดขนไหม
จ้ะ
นะครับเดี๋ยวนี้เอาลูกมาเป็นสีหนีคือเอา
จ้า
นะครับสีนวลๆนี่แหละครับพี่น้อง
2,000 บาทจ้า
42,000 บาท แข้งขาใหญ่ดีเนาะ
จ้า
นะครับ อ้วนดีนะครับ
งามงามกว่าหมูขึ้นมากอยู่พี่หมูหันพ่อแม่อสมอมักงัวเท่า
ครับ
จะเบิ้งเอาโลดพี่หมูหันไทยบรรยากาศพี่น้องเขาเบิ้งว่างัวมาสมอกินหญ้าดีบ่ให้พี่น้องเบิ้ง
ครับ
บ่ได้ว่ามายืนโซโลเซเลได้อ้ายงัวซุ่มยืนคือซุ่มอิ่มแล้วได้นั่น
ไอ้บางหม่องเขาจะกินแต่อันว่ามันหญ้าเนาะกินตั้งแต่อันได้กินตั้งแต่ก็คือ
จ้า ข้าวโพดมักตีไอ้
ข้าวโพดหมักแน่เฟียงแน่
เอาอันเลี้ยงแต่สีนวลๆจนสีเข้มเบิดงัวแม่นี่
ครับ
จ้ะก็เลยว่าคันตัวใดบ่ได้ขายก็สิเอาไว้ถ้าเลี้ยงแล้วพี่น้องค่ะ
ครับ
จ้ะพี่น้องคันผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงกะบ่มีหม่องเลี้ยงก็ฝากแม่อสมเลี้ยงก็ได้จ้ะซื้อนำแม่อสมแล้วก็ฝากให้แม่อสมเลี้ยงให้ก็ได้ค่ะซ้ำถ่ายเฮ็ดคอกเฮ็ดหลักหรือผู้บ่มีเวลาอีหลีอยากเฮ็ดเป็นเงินเก็บเจ้าของก็เฮ็ดได้ค่ะ
ครับ
ซื้อเลยค่ะแม่ลูกชุด2ได้3นะคุ้มค่าค่ะพี่น้องมีแต่กำไร จากงัวทุกตัวที่เปิดไปนี่พี่น้องซื้อไปเลี้ยงคันตัวใดขาดทุนโทรมาด่าได้เลย
เอาคือกล้าตั้งทีขนาดคุณแม่
จ้ะ กล้าการันตีเลยค่ะงัวคันว่าแพงพี่น้องให้ผ่าน งัวขอบแม่สมอหามาเนี่ยคันพี่น้องว่าแพง ให้พี่น้องผ่านไปเบิ่งฟาร์มอื่น แต่แม่สมอเอางัวไปส่งกล้าเว้าเลยว่า ไม่มีลูกค้าตีวัวกลับ ให้ลังหมองบ่ฮอดมัดจำได้
ครับ
เอาไปส่งเลยฮอดบุรีรัมย์บ่มัดจำจักบาทก็มีไปฮอดเพิ่นก็มัก เพราะว่าหยังราคาที่เพิ่นได้กับงัวที่เพิ่นได้กับสิ่งของที่ได้นี่ มันสม
ครับ
บ่มีว่าอ้าวอยู่ในคลิปคือใหญ่ก็หันมีแต่ว่าโอ้ยอยู่ในคลิปคือตัวน้อยนึงมาฮอดตัวจริงคือใหญ่แท้ ผู้ละคนบัดว่าโอ้ยแม่สมออยู่ในคลิปคือผู้ให้แท้ปะนะบัดตัวจริงคือผู้ดีอยู่เพิ่นว่า
อัน
<laughs> ผู้ละคนว่าคือบ่ใส่ชุดมาส่งงัวแน่คือบ่แต่งหน้ามาส่งงัวแน่ซั่นดอกอยู่นอกสถานที่แม่สมอก็เป็นปกติล่ะพี่น้องค่ะผู้ใดเห็นก็ทักทายกันได้ค่ะ นี่นะจ้าฝากไว้นะคะผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงพี่น้องขาเงิน100,000ก็ได้งัวบ่แม่นน้อยๆโตพี่หมูหัน
ครับ
จ้า30,000กว่า30,000กว่า20,000กว่านี่เอาไปทิมไว้ตำหนิตีโค่นหมองใดแม่สมอก็บอกเบิดบ่กล้าบังบ่กล้าเบียดพี่น้องเฮา บ่อยากตัวอยากขายความซื่อสัตย์
ครับ
จังสี่ก็จะเป็นลำปีก็จะบอกเห็นบ่บ่แม่นว่าบ่บอกได้บอกเบิดคู่หม่อง
ครับ ครับ
อันนี้ก็บ่ได้ระบาดไปไสแล้วพี่น้องมีแต่แห้งไปหนา
ครับ
จ้ะ
ว่าไงว่าเขาขายความซื่อสัตย์เนาะ
ขายความซื่อสัตย์พี่น้องเอาอาศัยกินน้อยแต่กินนานค่ะ กำไรถามว่ามีบ่มีค่ะมีบ่ได้หลายดอกพี่น้องค่ะพี่น้องก็เทียบราคาเอาโลดมักก็จะโทรมาต่อแต่ว่าอย่าต่อแม่สมอหลายเด้อค่ะต่อได้จักน้อยต่อเพราะเป็นน้ำใจกันแม่สมอก็ส่งฟรีให้ทั่วอีสานล่ะค่ะเว้าถือกันก็ได้เว้าถือขอกินก็ได้ง่ายเนาะอ้ายเพิ่นว่าก็ได้
ส่งฟรีอภัยอีสาน
จ้ะส่งฟรี
บางหม่องมัน4,000คนเด้
บางหมอง4,000ก็คุยกันค่ะบางลางเทียแม่สมอก็ขอเพิ่ม ส่งฟรี100 โลเว้าผิดขอโทษหลายๆล่ำไหม <laughs> ส่งฟรี100 โลแต่ว่าขันทั่วอีสานนี่ก็ส่งได้คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าก็สิขอค่ารถค่ะมันไกลหลายก็ได้แม่สมอก็ขอแตาค่าน้ำมันนะพี่น้องค่ะให้ก็ไปส่งเอง เมื่อนั้นกับปุ่นบุรีรัมย์สุรินทร์ตกสุรินทร์ไปเบิ่งหมู่บ้านช้างไปเบิ่งเขาแสดงสร้างเสยอยู่
ครับ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าแม่สมอที่ดีเนาะเฮ็ดแบบนี้ที่อิสระเนาะ
จ้าอิสระค่ะแต่ว่ากับมือขายบ่ได้กะ อดทนเอาพี่น้องค่ะมันก็ต้องมีมือขายได้ก็ต้องมีมือของเฮาสักมือละ แม่สมอเฮ็ดนี่บ่ได้หวังว่าสิมาขายเบิดคลิปเบิดคลิปเบิดคลิปได้พี่น้องเฮ็ดเพื่อให้พี่น้องเฮาหูแนวทางหางเทียกระสอดแทรกความรู้ให้พี่น้องเฮานำแม่อ้ายบ่แม่นว่าสิมาขายแตะงัวอย่างเดียวเด้ผู้ละคนก็โทรมาปรึกษางัวเป็นอันนั้นอันนี้ผู้ละคนก็โทรมาว่าแม่สมอสิเริ่มเลี้ยงงัวใหม่เลี้ยงจังไดเฮ็ดแปลงหญ้าจังไดโทรมาหลายคนครับพี่น้องค่ะแม่สมอก็ให้คำปรึกษาเท่าที่แม่สมอมีความรู้นี่แหละค่ะพี่หมูหัน
ครับ ครับ ครับ
จ้า
เอา ผู้ใดอยากได้ติดต่อหน่อยครับคุณแม่
ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 083 ค่ะ 797 5939 ค่ะพิกัดติดตั้งฟาร์มอยู่ที่บ้านห้วยย่างค่ะตำบลคำใหญ่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่หมูหัน
ครับเอา
มาเบิ่งได้ตลอดแต่ว่าให้โทรมาหาแม่สมอก่อนเด้อค่ะส่วนมากสิว่างบ่ายฮอดแลงค่ะ
ครับ
ยามมื้อเช้าสิบ่ค่อยว่างเด้อค่ะเด้อ
ครับ
จ้า
เอาสำหรับวันนี้รบกวนแล้วครับคุณแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ